สวัสดีครับ เต้ซี้ปึ๊กนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่นี่นะครับผมขึ้นชื่อว่าเป็น เอ่อเป็นพื้นที่ที่ เอ่อพื้นที่โอโซน เอ่อที่อากาศบริสุทธิ์แห่งหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับผม นี่ แล้วที่นี่นะครับเป็นแหล่งอาหารแหล่งปลูกผัก ชั้นยอดที่ส่งเข้าเมืองกรุงเลยนะครับ เรามาดูนี่นี่ขนาดของไอ้นี่นี่ดูนี่ครับ ดู เขาเรียกว่าไอ้ อะไรนะผักกาดขาวเลยครับ นี่นี่ดูดูดูไซส์ของมันใหญ่แค่ไหน นี่ดูฝ่ามือผมเทียบกับนี่ เล็กเลยนะครับ ดูดู โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ดู ดูเทียบกับหน้าผมสิ ดูสิ หัวนี่เบิ่มเลยครับ แล้วที่นี่ดูสังเกตใบนอกจากมันใหญ่ จะมีรูพรุนของพวกแมงกินด้วยนะครับผม ศูนย์กสิกรรม ไร้สารพิษนะครับผม ว่าอำเภอวังน้ำเขียว นี่ ศูนย์ กสิกรรมไร้สารพิษหรือกรอ กรอกูรับรองเองนะครับ พี่ก็บอกกรอมาตรที่นี่ใช้มาตรฐานกรอ คือมาตรฐานกูรับรองเอง <laughs> นี่นะครับดู ใหญ่มากแล้วนี่ ไอ้นี่ขึ้นช่าย ขึ้นช่าย ดูดู ใหญ่มากต้นแต่ละต้น ใหญ่ สมบูรณ์ พื้นที่ที่นี่นะครับผมเคยเป็น อดีตเคยเป็น ที่ปลูกข้าวโพดเป็นป่าข้าวโพดป่ามันสำปะหลังซึ่ง แห้งแล้งกันดารมากนะครับก็ได้ พี่อำนาจ มาดูแลที่นี่แล้วก็ฟื้นฟูนะครับ จากที่ แห้งแล้งแบบดินแดงนะครับผมมาดูดูสภาพตอนนี้ ป่านี่คือป่าปลูกใหม่นะครับผม ไม่ใช่ป่าดั้งเดิมแต่เดิมคือ สวนข้าวโพด กับสวนมันสำปะหลัง เนี่ยเป็นไร่ไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพดนะครับผม แห้งแล้งมากดินแดงดินแข็ง แต่พี่อำนาจมาจัดการปลูกป่าเหล่านี้ให้กลายเป็น ป่าไม้ ดูนะครับผมดูต้นนี้ต้นนี้คือ ต้นเหลียง นี่นะครับ สูงมากเลยครับผม ดูนะครับผม แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนได้นะครับ search เข้าไปเลยครับศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษ อำเภอวังน้ำเขียวครับผมจิ้มพิกัด จี พี เอส มาได้เลยครับผม